เมาส์สำหรับสายเกมจากแบรนด์ Machenike มาพร้อมดีไซน์ที่เข้ามือไฟ RGB สวยๆ และยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายอีกด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับเมาส์ในวันนี้เนี่ยก็คือ Machenike L8 Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเมาส์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลย ให้ฟังก์ชัน RGB มาจัดเต็มนะครับ รวมไปถึงยังมีจุดเด่นในเรื่องของ polling rate เนี่ยที่สามารถใช้ได้สูงสุดถึง 8,000 เลยทีเดียว ดีไซน์เนี่ยก็ออกแบบมาตามหลัก ergonomic นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์กันลื่นที่สามารถเอาไปแปะตกแต่งเพิ่มเติมบนตัวเมาส์ได้ แล้วก็จะมีตัวสายนะครับ ซึ่งเป็นสายถัก USB Type C มาให้เลย รวมไปถึงภายในกล่องนะครับก็ยังมีตัว Charging Dock มาให้อีกด้วยนะครับ โดยตัวเมาส์นะครับออกแบบมาตามหลัก ergonomics เป็นเมาส์สำหรับมือขวานั่นเองนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยก็จะมาในดีไซน์เรียบๆนะครับ แต่ก็ได้มีการดีไซน์เพื่อรองรับกับมือของเราเวลาจับลงไปบนเมาส์ด้วยนะครับ วัสดุหลักของเมาส์เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักเบา น้ำหนักของเมาส์เนี่ยอยู่ที่เพียงประมาณ 83 กรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีเลยครับ ใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมเนี่ยไม่หนักจนเกินไปครับ ตรงบริเวณ texture ด้านบนเนี่ยเขาก็ได้มีการทำตัว texture นะครับให้มีความสากเล็กน้อย เวลาเราจับลงไปเนี่ยก็จะไม่มีอาการลื่นหรือว่าจับและหลุดมือครับ กระชับกับมือได้พอดีเลย ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จับแบบ palm grip ลงไปเนี่ยก็ถือว่าจับได้เต็มเมาส์พอดีเลยครับ ไม่ได้มีอาการมือล้นหรือว่าไม่ได้มีอาการที่จับแล้วมีอาการเมื่อยมือแต่อย่างใดครับ ตรงบริเวณนิ้วโป้งเนี่ยเขาก็ได้มีการทำฐานของตัวเมาส์เนี่ยให้มีการยื่นออกมาเพื่อรับกับนิ้วโป้งของเราอีกทีหนึ่งนะครับ สามารถวางนิ้วโป้งลงไปได้เต็มๆเลย แล้วก็ยังมีการทำ texture ตรงนิ้วโป้งเนี่ยให้เป็น grip นะครับ เวลาเราจับลงไปเนี่ยก็จะได้มั่นคงแม่นยำมากขึ้นอีกนั่นเอง โดยดีไซน์ด้านบนของตัวเมาส์นะครับก็จะมีการดีไซน์ให้มีความโค้งมนรับกับอุ้งมือกำลังดีครับ ตัวเมาส์เนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับทำให้เวลาจับลงไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยเมื่อยมือสักเท่าไหร่ครับ โดยสเปคภายในของตัวเมาส์นะครับใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นตัวเรือธงเลยนะครับอย่างตัว PAL 3395 เพื่อเพิ่มความเสถียรให้กับตัวเมาส์นะครับตอบโจทย์ความแม่นยำของตัวเมาส์เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง สามารถดัน DPI ได้สูงสุดถึง 26,000 DPI เลยนะครับรวมถึงเมาส์ตัวนี้นะครับก็ยังให้เทคโนโลยีของการเชื่อมต่อไร้สายมาด้วยนะครับทำให้สามารถปรับตัว polling rate เนี่ยได้ค่อนข้างสูงเลยครับทั้งในโหมดไร้สายแล้วก็โหมดมีสายนั่นเอง โดยในโหมดใช้สายเนี่ยสามารถปรับ polling rate ไปได้ถึง 8,000 Hz เลยนะครับและในโหมดไร้สายเนี่ยก็สามารถปรับ polling rate ได้สูงสุดถึง 2,000 Hz เลย ในส่วนของแท่นชาร์จของตัวเมาส์เนี่ยก็จะเป็นแท่นชาร์จที่เป็นแม่เหล็กมาเลยนะครับ สามารถวางเป็นตัวแท่นวางเมาส์เนี่ยได้สวยๆเลย ตัวแท่นชาร์จนะครับก็จะเสียบสาย USB Type C เนี่ยเข้ากับที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ บริเวณตรงฐานของตัวแท่นชาร์จเนี่ยก็จะมีตัวเส้นไฟ RGB เนี่ยล้อมรอบอยู่ด้วยนะครับ ส่วนบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขั้วชาร์จแบตนั่นเอง ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีการติดตัวแม่เหล็กเอาไว้นะครับทำให้เวลาเราเอาเมาส์วางลงไปเนี่ยตัวเมาส์เนี่ยก็จะทำการดูดกับแท่นวางได้เลยครับรวมไปถึงตัวแท่นชาร์จนะครับก็ยังทำหน้าที่เป็นตัว USB dongle หรือว่าตัวขยายสัญญาณของ USB ได้อีกด้วยครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องเสียบสำหรับตัว USB dongle นะครับสามารถเสียบตรงนี้ได้เลย โดยการชาร์จเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแบบ Quick Charge ด้วยนะครับทำให้ชาร์จตัวเมาส์เนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณใต้ฐานของตัวแท่นวางเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไว้ใช้ปรับสีของตัวไฟเนี่ยของตัวแท่นชาร์จได้อีกด้วยครับ ซึ่งผมมองว่าตัวแท่นชาร์จตัวนี้เนี่ยเวลาไม่ได้ใช้งานและวางอยู่บนโต๊ะคอมเนี่ยก็ถือว่าเป็น prop อย่างหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นไฟ RGB วิ่งอยู่บนโต๊ะคอมเนี่ยก็ถือว่าช่วยทำให้โต๊ะคอมของเราเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ โดยสเปคแบตเตอรี่ของเมาส์นะครับ จะอยู่ที่ 380 มิลลิแอมป์โดยทางแบรนด์เนี่ยเคลมไว้ว่าสามารถใช้งานได้สูงสุด 85 ชั่วโมงนะครับ โดยต้องปิดไฟ RGB ไว้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเปิดไฟ RGB ไว้เนี่ยก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งหมด 11.5 ชั่วโมงด้วยกัน ในส่วนของไฟ RGB บนตัวเมาส์เนี่ยก็ให้มาค่อนข้างหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ บนตัวเมาส์เนี่ยก็มีด้วยกันหลักๆ 3 จุดด้วยกัน เป็นไฟ RGB 16.8 ล้านสีเลยนะครับ สามารถปรับแต่งได้ในซอฟต์แวร์เลย โดยไฟเนี่ยก็จะมีปรากฏอยู่ที่บริเวณด้านบนของเมาส์นะครับ บริเวณที่อุ้งมือของเราเนี่ยจับลงไปนั่นเอง อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับ รวมไปถึงตัว Scroll Wheel นะครับ ก็จะมีตัวไฟเนี่ยลอดออกมาด้วยเช่นกันครับทำให้บริเวณบนเมาส์เนี่ยมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 จุดนี้เนี่ยไฟทั้งหมดก็จะทำการลิงก์กันทั้งหมดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างของเมาส์นะครับ ตรงบริเวณนิ้วโป้งของเราเนี่ยก็จะมีจุดไฟ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่ของตัวเมาส์อยู่ด้วยนะครับ โดยจะปรากฏเป็นจุด 3 จุดนั่นเอง ไฟเนี่ยก็จะโชว์ขึ้น 3 จุดนะครับ แต่ถ้าเกิดแบตค่อยๆลดลงเนี่ย ไฟตรงนี้เนี่ยก็จะค่อยๆดับลงไปทีละจุดนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างเมาส์นะครับก็สามารถกดปุ่มปรับ DPI ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราปรับ DPI เนี่ยตัวเมาส์เนี่ยก็จะแสดงไฟบริเวณด้านบนเมาส์นะครับเพื่อบอกถึง DPI ที่แตกต่างออกไปอีกด้วย กด 1 ครั้งเนี่ยก็จะเป็น 1 สีนะครับ ก็แปลว่าเป็น 1 DPI ที่เราตั้งค่าไว้นั่นเอง ทุกๆ ครั้งที่เราปรับ DPI เนี่ยก็จะมีสีตรงนี้คอยบอกนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ที่ DPI เท่าไหร่นะครับที่เราตั้งค่าไว้ ตัวเมาส์นะครับใช้ตัวสวิตช์คลิกเนี่ยของ Kailh GM8 นะครับรองรับการกดทั้งหมด 80 ล้านคลิกด้วยกัน ใช้แรงกดประมาณ 65 กรัมนะครับ แล้วก็ระยะ travel ประมาณ 0.3 มิลลิเมตรนั่นเอง เสียงการกดเมาส์เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับ และอีกหนึ่งลูกเล่นของเมาส์ตัวนี้นะครับก็คือตัว Scroll Wheel นั่นเอง ที่เราสามารถปรับรูปแบบการเลื่อนของ Scroll Wheel ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมด Shutter Mode หรือว่า Gear Mode นั่นเอง โดยทั้ง 2 โหมดนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มความหนืดของตัว Scroll Wheel เนี่ยให้แตกต่างกันนะครับ ในโหมด Shutter Mode เนี่ยก็คือตัว Scroll Wheel นะครับจะมีลักษณะลื่นไปเลยครับ ตัว Scroll Wheel เนี่ยก็จะหมุนไปเลย ไม่มีการกึกกึกเป็นจังหวะเหมือนกับที่ปกติเราใช้งานกันครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถปรับเป็นโหมด Gear Mode นะครับ ตัว Scroll Wheel เนี่ยก็จะถูกปรับให้เป็นโหมดที่มีระยะในการเลื่อนแต่ละครั้งนะครับ โดยทั้งสองแบบนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของผู้ใช้งานเลยนะครับ คนที่ชอบ Scroll Wheel แบบลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าใช้ทำงานเนี่ยที่ต้องการเลื่อนเยอะๆ แบบพวกทำงาน Excel หรือว่าเล่นเกมที่มันต้องเปลี่ยน Scroll Wheel บ่อยๆเนี่ยผมว่าโหมดนี้เนี่ยก็ช่วยใช้งานได้เยอะเลยครับ โดยการเชื่อมต่อของเมาส์นะครับก็ให้มาด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน ก็คือโหมดมีสายปกตินะครับ โหมดไร้สายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 โหมดด้วยกันก็คือ โหมด Wireless 2.4 GHz นะครับ สามารถเอาตัว dongle เนี่ยไปเสียบกับคอมได้เลย หรือว่าจะต่อกับตัว Charging Dock เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด Bluetooth นะครับ สามารถปรับได้โดยการเลื่อนปุ่มที่อยู่บริเวณใต้เมาส์เนี่ยได้เลยครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ของตัวเมาส์กันบ้างนะครับ ขั้นแรกเนี่ยผมจะพาทุกคนมาสอนวิธีการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของตัวเมาส์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเวลาทุกคนเข้ามาเนี่ยก็ให้มากดที่ตรงบริเวณคำนี้ครับว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวหน้าเว็บจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนนั่นเองก็ให้แปลภาษาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาเนี่ยเกือบสุดด้านล่างเลยครับเราก็จะเห็นว่ามีชื่อของตัวเมาส์เนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้ครับก็คือ L8 Pro นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดตรงคำว่าได้ทันทีหรือว่าปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ทำการลงไปที่ Drive ของเราแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับก็จะสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ในส่วนของหน้าตาโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างที่เราสามารถที่จะควบคุมตัวเมาส์ของเราได้เลยนะครับซ้ายบนเนี่ยก็จะบอกแบตเตอรี่ของเมาส์เราตอนนี้นะครับแล้วก็จะบอกโหมดด้วยว่าเราใช้งานโหมดอะไรอยู่นั่นเอง บริเวณแถบด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นหน้าต่างทั้งหมดของตัวซอฟต์แวร์นะครับว่าสามารถปรับแต่งอะไรเมาส์ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแรกของตัวโปรแกรมนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกการปรับแต่งเมาส์ button ต่างๆนะครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับบางคนเนี่ยไม่ชอบที่จะให้ปุ่มบริเวณข้างเมาส์เนี่ยเป็นการย้อนกลับไปข้างหน้าเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับว่าจะให้เป็นปุ่มอะไร ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ DPI แล้วก็เรื่องของ polling rate ครับก็สามารถปรับได้นะครับว่า จะให้ DPI เนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันสูงไปหรือว่าต่ำไปเนี่ยก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย รวมถึง polling rate เนี่ยก็สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นกันครับซึ่ง polling rate เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามการเชื่อมต่อของเรานะครับ รวมถึงระบบไฟเนี่ยก็สามารถปรับได้หลากหลายโหมดเลยรวมถึงความเร็วของแสงแล้วก็ความสว่างของแสงเนี่ยก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมของเมาส์ต่างๆแล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติมของตัวโปรแกรมแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวโปรแกรมของ L8 Pro ถ้าให้สรุปโดยรวมกับเมาส์ตัวนี้นะครับผมมองว่าก็เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับสายเล่นเกมหรือแม้แต่กับเด็กนักเรียนหรือว่าคนใช้งานทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้งานมันได้อย่างคล่องตัวเลยครับเป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่มีน้ำหนักเบานะครับใช้งานง่ายแถมยังมีฟังก์ชันรองรับในหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ ถ้าถามว่าคนที่เล่นเกมไปเนี่ยเหมาะกับเกมประเภทไหนนะครับจริงๆสำหรับผมเนี่ยที่เป็นคนที่เล่นเกม FPS ด้วยเนี่ย ก็มองว่าใช้งานได้นะครับด้วยรูปร่างของมันที่เข้าพอดีมือเลยนะครับรวมถึงตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่เวลาผมเล่นเนี่ยใช้โหมดไร้สายนะครับก็ยังสามารถเล่นได้โดยที่ไม่รู้สึก delay หรือว่าไม่รู้สึกติดขัดแต่อย่างใดครับตอนเล่นเกมรวมไปถึงผมมองว่าคนที่เล่นเกมแนว MOBA เนี่ยก็ยังรองรับได้นะครับด้วยปุ่มที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีการปรับตัวเรื่องของ Scroll Wheel ได้หรือว่าเรื่องของการตั้งค่า macro ของตัวเมาส์ได้เนี่ยผมมองว่าก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องตรงนี้ได้ครับส่วนผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับสามารถใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วครับผมกับค่าตัวของเมาส์เนี่ยที่ 2,000 มีทอนนะครับผมมองว่าเทียบกับสเปคที่ได้มา รูปลักษณ์หน้าตานะครับ รวมถึงตัว Charging Dock เนี่ยที่สามารถตกแต่งโต๊ะคอมได้เนี่ยผมมองว่าก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเลยครับสำหรับเมาส์ตัวหนึ่งซึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆของตัวเมาส์เพิ่มเติม หรือว่าลิงก์สั่งซื้อนั่นเอง ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับ อยากให้ผมรีวิวหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ